ไปที่พม่ากันบ้างนะคะ นางองซานซูจี แกนนำเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่านั้นก็เดินทางไปเคารพหลุมศพของมารดา เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปีที่มารดาเสียชีวิตค่ะ นางองซานซูจีเดินทางไปเคารพหลุมฝังศพของนางขินจีผู้เป็นมารดาที่ตั้งอยู่ใกล้กับเจดีย์ชเวดากองในนครย่างกุ้งเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นวันครบรอบ ยี่สิบสอง ปีการเสียชีวิตของเธอ นางขินจีซึ่งเป็นภรรยาของนายพลองซานวีระบุรุษของชาวพม่า เสียชีวิตจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี เธอเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาชุดแรกของพม่า ต่อมาได้เป็นทูตพม่าประจำอินเดีย ซึ่งทำให้เธอได้อยู่กับนางซูจีช่วงสั้นๆ ก่อนที่นางซูจีจะเดินทางไปยังประเทศอังกฤษ เพื่อศึกษาต่อในระดับมัธยมและอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะ สำหรับหลุมศพของนางขินจีได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมหลังจากนางซูจีได้รับการปล่อยตัวจากการกักบริเวณเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ